คุณผู้ฟังคะช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐค่ะโดยทางรายการได้รับเกียรติจากท่านพินทุ์สุดาชัยนามท่านเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่อาวุโสกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านคะก่อนอื่นเลยนะคะเริ่มแรกนะคะการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะวัตถุประสงค์รวมถึงความสำคัญค่ะให้ท่านเล่าให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ฟังกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะกรอบหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐหรือว่าภาษาอังกฤษคือแม่โขง US Partnership นะคะตัวย่อคือ MUSP เนี่ยเป็นกรอบความร่วมมือในอนุภูมิภาคระหว่างสหรัฐกับประเทศน้ำโขง5ประเทศนะคะได้แก่กัมพูชาสปป.ลาวเมียนมาไทยและเวียดนามนะคะซึ่งกรอบนี้ก็ยกระดับมาจากข้อริเริ่มลุ่มน้ำโขงตอนล่างหรือว่า Lower แม่โขง Initiative เมื่อปี 2563 นะคะกรอบ MUSP เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงในด้านความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจการบริหารจัดการน้ำและทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างยั่งยืนและการอนุรักษ์และปกป้องสิ่งแวดล้อมความมั่นคงรูปแบบใหม่และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วค่ะ
ส่วนความสำคัญนะคะก็คือการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสลุ่มน้ำโขงสหรัฐเนี่ยเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เวทีให้ผู้แทนระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสของประเทศสมาชิกกรอบหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐเนี่ยได้ทบทวนความร่วมมือที่ผ่านมาและหารือแนวทางส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตสำหรับการประชุมกรอบหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐทางระบบทางไกลในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อวันพุธที่ 10 มกราคมนี้ก็ได้มีการหารือเกี่ยวกับแผนดำเนินการร่วมในกรอบอนุภูมิภาคระหว่างสหรัฐ และลุ่มน้ำโขง 5 ประเทศนะคะฉบับใหม่ปีคศ
ค่ะ
2024 ถึง 2026 นะคะแล้วก็หารือเกี่ยวกับการหมุนเวียนตำแหน่งประธานร่วม MUSP ฝ่ายประเทศลุ่มน้ำโขงและรวมถึงการขับเคลื่อน MUSP ในปี 2567 นะคะโดยเฉพาะการจัดการประชุมระดับคณะทำงาน MUSP Dialogue ประจำปี 2567 โดยมีนายแดเนียล เจ คริตเทนเบิร์กนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและนายสมบูรณ์ศรีหนาถอธิบดีกรมเศรษฐกิจกระทรวงการต่างประเทศสปป.ลาวเป็นประธานร่วมและมีเจ้าหน้าที่อาวุโสจากกัมพูชาเมียนมาไทยและเวียดนามเข้าร่วมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วไฮไลท์ในการประชุมครั้งนี้ค่ะมีไฮไลท์อะไรสำคัญสำคัญมากไหมคะ
มีค่ะก็คือในการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ที่ประชุมก็ได้พิจารณาร่างแผนดำเนินการ กรอบร่วมมือนะคะอนุภูมิภาคระหว่างสหรัฐกับประเทศลุ่มน้ำโขง5ประเทศฉบับใหม่
ค่ะ
ตามที่กล่าวไว้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกสารกำหนดทิศทางความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับประเทศลุ่มน้ำโขงในห้วงระยะเวลา3ปีนะคะต่อจากนี้โดยโครงการที่น่าสนใจก็ได้แก่โครงการ MUSP Track 1.5 Policy Dialogue นะคะร่วมจัดโดยศูนย์สติมสันและสหภาพอนุรักษ์ธรรมชาติระหว่างประเทศซึ่งเชิญผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากภาคส่วนต่างๆมาร่วมหารือในประเด็นยุทธศาสตร์ที่เป็นความท้าทายร่วมของอนุภูมิภาคนะคะและก็มีโครงการ Japan US แม่โขง Power Partnership หรือ JUMP นะคะซึ่งสหรัฐเนี่ยได้ร่วมมือเพื่อพัฒนาตลาดพลังงานระดับประเทศและภูมิภาคนะคะและสนับสนุนการลงทุนที่มีคุณภาพและโปร่งใสในภาคพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงการเสริมสร้างศักยภาพเพื่อขยายการซื้อขายพลังงานในไฟฟ้าในภูมิภาคค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยการหารือได้เน้นไปเรื่องของการขับเคลื่อนกรอบความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับลุ่มน้ำโขงและก็การเตรียมการจัดประชุมระดับคณะทำงานประจำปี 2567 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในโอกาสนี้เนี่ยประเทศลุ่มน้ำโขงก็ได้ร่วมกันเสนอนะคะประเด็นที่กรอบลุ่มน้ำโขงสหรัฐเนี่ยควรจะขับเคลื่อนในปี 2567 นะคะใน 3 ประเด็นนะคะได้แก่ 1 ความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการส่งเสริมขีดความสามารถของวิสาหกิจขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดย่อมในด้านดิจิทัลการท่องเที่ยวและการดำเนินโครงการสภาธุรกิจแม่โขงสหรัฐนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
2 คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะความมั่นคงทางอาหารและการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานและ 3 คือเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งรวมถึงการลักลอบยาเสพติดการหลอกลวงออนไลน์แล้วก็อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยมีประเด็นไหนคะที่ประเทศไทยเราจะต้องผลักดันในการประชุมครั้งนี้ค่ะท่านคะ
อ๋อค่ะก็คือในครั้งนี้เนี่ยก็ไทยก็ย้ำว่าอยากจะให้ทางกรอบอนุลุ่มน้ำโขงสหรัฐกับแม่โขงประเทศแม่โขงเนี่ยสอดคล้องกับวาระ ACMECS ของไทยและก็อาเซียนนะคะรวมถึงหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศลุ่มน้ำโขงในการรับมือกับประเด็นท้าทายต่างๆนะคะแล้วก็การขับเคลื่อนวาระการเติบโตทางเศรษฐกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืนของอนุภูมิภาคนะคะในการนี้เนี่ยก็ไทยเสนอให้กรอบความร่วมมือสหรัฐลุ่มน้ำโขงเนี่ยส่งเสริมความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาความท้าทายร่วมของอนุภูมิภาคใน3ด้านด้วยกันนะคะได้แก่1การปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและประเด็นที่เกี่ยวข้อง2เรื่องการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาตินะคะโดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์แล้วก็อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์และ3คือการส่งเสริมความยืดหยุ่นและยั่งยืนของเครือข่ายความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจซึ่งครอบคลุมทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ด้านดิจิทัลค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านคะการประชุมลุ่มน้ำโขงสหรัฐในครั้งนี้ค่ะประเทศไทยและคนไทยเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างไรกันบ้างคะเนี่ย
ค่ะ คือการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะช่วยนะคะส่งเสริมความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ แล้วก็ขีดความสามารถของวิสาหกิจขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดย่อมในด้านดิจิทัลการท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงว่าจะมีโครงการแม่โขง US นะคะทางสภาธุรกิจด้วย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศลุ่มน้ำโขงกับสหรัฐต่อไปนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมความร่วมมือด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและประเด็นที่เกี่ยวข้อง การต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์ ซึ่งก็เป็นประเด็นปัญหาร่วมของอนุภูมิภาคนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีส่วนในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยโดยภาพรวมค่ะ นอกจากนี้เนี่ยประเทศไทยและคนไทยก็จะได้รับประโยชน์นะคะ จากโครงการเรียกว่าเซอร์วีนะคะ ซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนข้อมูลดาวเทียม เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ของที่สหรัฐเนี่ยได้มอบให้กับอนุภูมิภาคนี้นะคะ อีกทั้งยังมีโครงการแลกเปลี่ยนนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ภายใต้ข้อริเริ่มลุ่มน้ำโขงตอนล่างเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะคะ การสร้างเครือข่ายระหว่างนักวิทยาศาสตร์ของประเทศลุ่มน้ำโขงกับสหรัฐนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะในการรับมือกับประเด็นท้าทายร่วมของอนุภูมิภาคค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะทางรายการต้องขอขอบพระคุณท่านพินทุ์สุดาชัยนามเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่อาวุโสกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ